ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อหญิงนะคะ กฤตยารามโกมุตค่ะ เป็น ซี โอ โอ แล้วก็ ซี เอฟ โอ ของ บริษัท Global Technology Integrated นะคะ หญิงจะมา พูดถึง เรื่องขององค์กรก่อนละกันนะคะ แนะนำองค์กรให้ทุกท่านรู้จักก่อน คือเราก็เป็นบริษัทที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ทางด้าน Cyber Security นะคะ ทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ โดยที่ เราก็พัฒนา Product เป็นแบรนด์ของคนไทยเอง แล้วก็ มีชื่อแบรนด์ว่าสรานนะคะ เราก็มีโลโก้เป็นรูปแมววิเชียรมาศตรงกลางของภาพนี้นะคะ ซึ่งบริษัทเราเนี่ยก็เป็น เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กนะคะ มีพนักงานอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนนะคะ เบื้องตอนแรกเนี่ยที่เราได้รับทราบข่าวของโครงการนี้ค่ะ ก็หญิงได้ข้อมูลมาจากเพื่อนที่เป็นคุณหมอ เป็นจิตแพทย์นะคะ เขาส่งข่าวมาให้เราก็สนใจ แล้วก็คิดว่า น่าจะ มาช่วยในการ สร้างความ สร้างสร้างสร้างสติทำให้ พนักงานในองค์กรเนี่ยมีความสุขในการทำงานมากขึ้นลดความเครียด ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวของหญิงเองก็คือ ก็ฝึกเจริญสติมาอยู่ระยะหนึ่งแล้วเราก็เห็นผลดีกับตัวเอง เราก็เลยคิดว่าถ้าทุกคนในบริษัทได้ทำ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเอง ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็พอตัวเองได้ประโยชน์ก็จะส่ง ต่อสิ่งดีๆเนี่ยไปให้กับให้กับคนรอบข้างได้ทั้งในที่ทำงานเองแล้วก็ในครอบครัวแล้วก็ในชุมชนนะคะ ก็เลย สมัครเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ โดยที่ตอนที่สมัครเนี่ย เราก็ เป็นข้อตกลงกันว่าด้วยความที่บริษัทเราเนี่ยมีขนาดเล็กพนักงานไม่เยอะก็ทางสสสก็เลยขอให้เราเข้าร่วมกันทั้งองค์กรเลยก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ โดยที่เรากำหนดตัวชี้วัดที่ระดับตัวเองเนี่ยก็คือเรื่องของความสุขอยากให้มีความสุขเพิ่มขึ้นมีความเครียดลดลง แล้วก็เรื่องของระดับทีมกับองค์กรตอนแรกเรากำหนดในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะสุดท้ายแล้วเราก็คือมาดูกันที่เรื่องของความผูกพันองค์กรที่เป็นตัวชี้วัดในระดับทีมและองค์กรแทนค่ะ ในส่วนของทีมหลักๆคอทีมเราก็จะมีสามคนนะคะก็มีกฤตยาหญิงแล้วก็มีน้องสวรินแล้วก็น้องที่อาทิชานะคะที่มาเป็นคนที่ดูแลแล้วก็ประสานงานในโครงการนี้ค่ะ เรา ถัดจากนี้ไปเดี๋ยวจะขออนุญาตยกเวทีต่อให้กับน้องลินนะคะที่เป็นคนหลักที่มาดูแลโครงการนี้ให้กับในองค์กรค่ะ เราตั้งชื่อเป็นเรื่องชื่อสลานสติ สลานก็คือเป็นชื่อแบรนด์ของเรานะคะ ส-สติก็คือเป็นสิ่งที่เราอยากที่จะให้ เกิดขึ้นกับ พนักงานทุกคนค่ะ ฝากน้องลินเล่าต่อค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่หญิงค่ะรินนะคะเดี๋ยวรินจะพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ คุณหญิงนะคะได้พูดถึงตัวชี้วัดไปอันนี้ก็เป็นตัวสำคัญค่ะที่เราจะมา วัดผลกันว่าเออสิ่งที่เรานำมาใช้แล้วสิ่งที่เรามุ่งหวังผลที่ได้มันจะเป็นอย่างไรซึ่งเราได้ทำไปแล้วค่ะในส่วนของ Pre-test นะคะโดยระดับตนเนี่ยเราก็มีเป้าหมายเรื่องการประเมินเรื่องของความเครียดแล้วก็ความสุขนะคะโดยความเครียดและความสุขเนี่ยเกณฑ์ของเราก็คือเกณฑ์ที่ดีคือมันอยู่ในระดับปกติ ซึ่งก็คือคะแนนไม่เกินถ้าความเครียดคือไม่เกินสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ความสุขก็คืออ่าไม่ต่ำกว่าสี่สิบสี่อันเนี้ยมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติของ Thai Mental Health ซึ่งเราใช้ข้อมูลของเขา ในการประเมินให้กับพนักงานแล้วก็หลังจากนี้ต่อไปเราก็จะมีการประเมินทุกๆสามเดือนตรงนั้นเนี่ยเราก็จะดูค่าเฉลี่ยว่าเดิมเราเคยพนักงานของเรามีระดับความเครียดความสุขประมาณนี้พอเรานำ การฝึกสมาธิสติมาใช้แล้วเนี่ยค่ะ ค่าเฉลี่ยมันก็ควรจะมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้เราก็จะไปพิจารณาตามความเป็นจริงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี้ถัดมาอันนี้คือระดับตนนะคะพอระดับทีมระดับองค์กรเป็นเรื่องของความผูกพันนะคะอันนี้เราก็ได้ข้อมูลชุดคำถามจากของแกลลอตแล้วก็นำมาต่อเติมในส่วนที่เราต้องการรวมแล้วก็ประมาณสิบห้าข้อด้วยกันโดยสิบสองข้อแรกเนี่ยเราก็จะใช้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่สิบคะแนนจากน้อยที่สุดถึงมากที่สุดในแต่ละข้อให้พนักงานเลือกตามความเป็นจริงมากที่สุดของแต่ละคนจากนั้นสิบสาม สิบสี่เนี่ยก็จะเป็น keyword ที่ให้พนักงานอยากจะบอกอะไรกับเรา เพิ่มเติมเข้ามาซึ่งเกณฑ์ของเรามองว่าคะแนนที่ เป็นเกณฑ์ที่ดีก็คือไม่ต่ำกว่าหกสิบคะแนนซึ่งพอประเมินมาแล้วจริงๆส่วนใหญ่เราจะอยู่ที่ มากกว่าเจ็ดสิบหกขึ้นไปด้วยซ้ำนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาปรับปรุงค่าเฉลี่ยกันต่อไปว่าถ้าครั้งต่อไปก็ต้องไม่น้อยกว่าเดิมมันต้องมีแต่มากขึ้นนะคะ นี้ถัดมาค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินงานของเรานะคะผ่านไปแล้วสองขั้นตอนขณะนี้อยู่ขั้นตอนที่สามโดยสอง สองขั้นตอนแรกก็คือเมื่อวันที่สองพฤศจิกาค่ะจะเป็นการเริ่มต้นโครงการโดยผู้บริหารแล้วก็ระดับผู้จัดการค่ะมาทำความเข้าใจกับโครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วความมุ่งหวังกับตัวชี้วัดที่เราต้องการเป็นอย่างไรก็อย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่ว่าตัวชี้วัดสามตัวหลักๆที่เรามุ่งหวังนะคะพอ step ที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนอันนี้ก็จะเป็นการอบรมพนักงานทุกคนเลยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็กำหนดกติกาแนวทางในการนำไปฝึกภายในองค์กรรวมถึงการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ยี่สิบสองพฤศจิกายนหลังจากอบรมเนี่ยค่ะเราก็มีการทำประเมินนะคะแล้วก็ เริ่มที่จะสื่อสารการนำสร้างกลุ่มไลน์ในการสื่อสารแล้วก็เริ่มทำเป็นวิถีในวันนั้นเป็นวันแรกเป็นต้นมา จนล่าสุดต่อไป step ต่อไปนะคะ ก็คือพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้ค่ะ ก็จะเป็นการติดตามผลโดยอาจารย์โสภาวัน แล้วก็ฝึกอบรมอันสุดท้ายเป็นเรื่องของฝึกอบรมสติในการประชุมค่ะ อันนี้พอหลังจากที่เราอบรมกันมาแล้วนะคะ ที่บอกว่าวันที่ ยี่สิบสอง แล้วมีการเริ่มประเมินผล มีการสร้างกลุ่มไลน์แล้วก็เริ่มมีการนำข้อตกลงร่วมกันที่เป็นทั้งแนวทางเป็นกติกาค่ะ มาทำเป็นภาพอินโฟกราฟิก แล้วก็สื่อสารให้แต่ละหน่วยงานนำไปใช้ อันดับแรกเลยเรื่องของการฝึกสมาธิ แล้วก็จะเริ่มกันก่อนเริ่มงานแล้วก็เลิกงาน โดยปกติค่ะองค์กรของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการทำงาน ไม่มีเวลาเข้าออกที่ชัดเจน เราเน้นที่ผลลัพธ์การทำงาน เพราะฉะนั้น เราก็เลยมองว่า ทุกคนที่เข้าออฟฟิศในวันนั้นๆ ซึ่งมันก็จะเป็นแต่ละชั้นนะคะ เนื่องจากว่าองค์กรของเราเป็นอาคารพาณิชย์เนาะก็จะมีประมาณสี่ชั้น แต่ละชั้นก็จะทำสมาธิร่วมกันโดยเวลาเริ่มเนี่ยที่ สิบโมงกับ เลิก สิบห้านาฬิกา แล้วคนที่ทำงานที่บ้าน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบท เช่นบางทีเราอาจจะมีนัดประชุมตอน สิบโมง เราก็อาจจะเริ่มทำสมาธิก่อนเวลา หรือช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาเรามีการประชุมอยู่หรือว่าทำงานที่มัน ต่อเนื่อง เราก็จะไปนั่งสมาธิหลังจากนั้น อันนี้ก็เป็นความยืดหยุ่นหลังจากที่เราดูบริบท ที่ได้ลองทำกันมานะคะ โดยที่ในการทำสมาธิอะค่ะ ในแต่ละชั้นเขาก็จะมีคลิป ซึ่งเราก็ใช้ของคลิปทางโครงการนี่แหละค่ะ ในเว็บไซต์ชื่อ ไทย เอ็ม ไอ โอ ดอท คอม ก็จะมีสมาธิก่อนทำงานแล้วก็สมาธิหลังเลิกงาน ก็จะมีคำพูดของอาจารย์ด้วยในการเริ่มงานใหม่กับจบงานสิ้นวันนะคะ อันนี้ก็ใช้กันมาทุกๆวันเลยค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรื่องของระฆังในการเตือนสติ ซึ่งเราก็มองว่า สิบห้า นาทีกำลังดี เราก็แต่ละคนก็โหลดเข้าเครื่องของตัวเองค่ะ ใช้ในการ ช่วยเตือนสติระหว่างวัน ส่วนในแต่ละชั้นตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าในปีหน้าจะมีไหมหรืออย่างไร เพราะบริบทของเราจะจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเนาะ อันนี้เราก็จะมีการปรับปรุงแนวทางกันไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนกติกาการสื่อสารของเรามีสามข้อด้วยกันหลักๆ ส่วนใหญ่แล้วเราให้ความสำคัญทั้งผู้พูดและผู้ฟังค่ะ เพื่อให้ มีสมาธิแล้วก็ทบทวนความเข้าใจที่ตรงกันด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วในการแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันประสบการณ์ ตรงนี้เราก็มีไทม์ไลน์ค่ะว่าอย่างปีนี้เราก็ทำไทม์ไลน์ใน ห้าหน่วยงานด้วยกันมีการแบ่ง ช่วงเวลาในการเข้ามาสร้างสีสันในกลุ่มไลน์ไม่ให้เงียบเหงาในการส่งข้อมูลอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับ mindfulness หรือเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองได้ไปทำมาแล้วเห็นว่าดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่คุณหญิงแจ้งค่ะว่าเราใช้เรียกวิถีของเราว่าวิถีสลานสติ สลานมาจากคำว่าสลานลมด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ ภาพนี้ค่ะ มันเป็นภาพที่ทุกคนร่วมกันทำเมื่อตอนที่บริษัทประชุม ประชุมบริษัทเมื่อเมื่อต้นต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ อันนี้ก็นอกจากเราจะทำสมาธิก่อนเริ่มงานและหลังเลิกงานแล้วอะค่ะ เราก็จะมีการทำสมาธิก่อนการประชุมด้วยว่าจะเป็นการประชุมย่อยการประชุมใหญ่ก็ตามนะคะ วิถีสลานสติของเรานะคะ เราเน้นเรื่องของการแบ่งปันประสบการณ์ ซึ่งเรากำหนดเป็นเป้าหมายของฝ่าย เอช อาร์ เลยค่ะว่าในปีหน้าทุกวันศุกร์ช่วงบ่ายก่อนที่เราจะประชุมสรุปงานกันทุกครั้ง เราจะมาแบ่งปันประสบการณ์ของแต่ละคนให้ฟังด้วยนะคะ เพื่อเป็นแรงจูงใจ แล้วก็แบ่งปันข้อมูลนะคะ ในกลุ่ม ไลน์ อันนี้ก็เริ่มมีการแบ่งปันเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากกรมสุขภาพจิต หรือว่าของกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงของนักจิตวิทยาต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Mindfulness ทั้งหมด เราก็จะเอาเข้ามาแชร์ในกลุ่มว่ามันมีเรื่องนี้ด้วยนะค่ะ สุด step ถัดมานะคะ มันเป็นเรื่องของการประเมินผลอย่างที่แจ้งไปว่าเราทำ pre-test และต่อไปเราก็ต้องทำหลังจากที่เราอบรมไปแล้วใช้แล้วเป็นยังไง แต่ว่าเราจะไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว จะมีการประเมินทุกๆสามเดือน ซึ่งสามเดือนแรกของเราก็จะไปตกอยู่ที่เดือนกุมภานะคะ ในปีหน้าก็จะเป็นครั้งแรกที่หลังจากอบรมแล้วนำมาใช้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จากการประเมิน pre-test กับ post-test จะเป็นอย่างไร อันนี้เราก็รอลุ้นกันอยู่ค่ะว่าในกุมภาจะเป็นในลักษณะไหน จากนั้น ตั้งแต่เราทำมาค่ะ ก็มีการปรับปรุงแนวทางตลอดแล้วคิดว่า ปีหน้าก็ยังต้องปรับปรุงอยู่ เพราะเป็นเรื่องใหม่สำหรับบางคน แล้วก็ถึงแม้เป็นเรื่องเก่าสำหรับบางคนก็ตาม อันนี้ก็มีการปรับปรุงแนวทางเพื่อให้ เป็นไปในวิถีเดียวกันนะคะ รวมถึงดำเนินการให้ต่อเนื่อง ก็นอกจากจะปีหน้าเรากำหนดเป็นเป้าหมายแล้ว เรายังคิดว่า เราจะมุ่งเน้นทุกๆปีค่ะ เรามีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ สิ่งที่ได้ได้เรียนรู้อะค่ะ จากที่เราแชร์กันนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ หลังจากที่อบรมมาแล้วค่ะ พนักงานก็จะบอกว่ามีสติในการสื่อสารได้ดีขึ้น เพราะพอเราอบรมเนี่ย มันมีการทำโรเพด้วย การ ภาพความทรงจำในสิ่งที่อบรมมา มันก็จะจำได้ รู้สึกว่ามีการเรียบเรียง สติในการสื่อสารมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เห็นผลชัดเจนเลยจาก ยี่สิบ คนเท่าที่ถามมาก็เกือบเกินครึ่ง ก็คือเวลาขับรถรู้ตัวเร็วขึ้น เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะหงุดหงิดบนท้องถนน ถึงแม้ว่าเราจะจะมีสติมากแค่ไหน แต่ว่า ด้วยบริบทเนาะในบนท้องถนนก็จะทำให้ความหงุดหงิดใจอ่ะมันเกิดขึ้นได้ง่าย แต่กลายเป็นว่าหลังจากที่อบรมอะค่ะ ก็มีหลายคนที่โดยเฉพาะคนที่หงุดหงิดง่าย เขาก็บอกว่าเขาว่าใจเย็นลงขึ้น แล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าเขาขับรถช้าลง ค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งเขามองว่าการฝึกสมาธิของเขาทำให้เขาโฟกัสได้งานได้นานขึ้นหรือบางคนรู้สึกว่าขี้ลืมน้อยลงด้วย แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือมีคนชอบเสียงระฆังที่ช่วยเตือนซึ่งคิดว่ามันไม่น่าจะมีผลต่อ การ ใช้ชีวิตประจำวันเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้เป็นการฝึกสมาธิแต่ว่าเสียงระฆังที่ช่วยเตือนนั้นนะคะ มันทำให้เขากลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองได้บ่อยขึ้นก็เลยรู้สึกชอบค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้แชร์กันประมาณนี้ค่ะ